หนึ่งคำถามเลยที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากที่สุดที่ซอย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าอยากจะห้อยพระแบบสามองค์แต่มีสร้อยแบบน้ำหนักหนึ่งบาทบ้างไหมลายนี้เลยค่ะ จริงๆหน้าร้านก็มีนะคะ แต่เพิ่งมาอ่านทยอยข้อความที่ลูกค้าถามนะคะ คือลายเนี้ยที่ซอสั่งพิเศษเนี่ยจะเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบหกนิ้วนะคะแบบขนาดแบบสวมคอที่สามารถใส่สวมคอได้แบบสบายๆห่วงกำลังดี แล้วก็เป็นลายที่ว่าไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป เขาเรียกว่าลายคดกิจทรงเครื่องเจ้าน้องสร้อยเส้นเนี้ยนะคะเขาบอกว่าเป็นลายที่สามารถรองรับน้ำหนักของพระไซส์เล็กจนถึงขนาดไซส์กลางได้กำลังโอเคเลยนะคะส่วนใครที่เป็นเหรียญที่มีน้ำหนักหนักมากๆแล้วอยากจะห้อยแบบน้ำหนักเริ่มต้นที่หนึ่งบาทเนี่ยซอไม่แนะนำให้ไปเริ่มต้นที่สองบาทเลยค่ะสำหรับเส้นนี้ซอคัดมาแล้วว่าห่วงโอเคหนากำลังดีเหมาะสำหรับพระไซส์เล็กและไซส์กลางใครอยากได้หน้าร้านยังมีอยู่มาจัดกันได้เลยนะคะและสำหรับใครที่ชอบห้อยพระสององค์หน้าหลังหน้าร้านก็มีเหมือนกันนะจ๊ะเป็นลายเบนซ์ค่ะสนใจกดปักหมุดมาที่คลองหลวงได้เลยนะ